เคยสงสัยกันหรือเปล่าครับว่าทำไมผู้หญิงเนี่ยถึงได้น้ำตาแตกง่ายกว่าผู้ชาย หรือรู้กันหรือไม่ครับว่าที่เวอร์กูบ้าของผู้หญิงเนี่ยมันอันตรายกว่าที่คิดนะครับ รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมากันกับ 20 เรื่องราวความลับอันน่าทึ่งของร่างกายผู้หญิงที่เอาจริงๆแล้วผู้หญิงบางคนก็ยังไม่รู้เลยนะว่าร่างกายของพวกเธอเนี่ยสามารถทำอะไรแบบนี้ได้ครับและสัญญาว่าถ้าหากเพื่อนๆรับรู้เรื่องราวในวันนี้นะมุมมองที่เพื่อนๆมีต่อร่างกายของสตรีเพศนะครับก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเอาเป็นว่าไม่พลาดเยอะแล้วเรามาฟังกันเลยดีกว่ากับอันดับที่ 20 ผู้หญิงไม่ได้เป็นเพศที่ต่อมน้ำตาตื้นแต่ว่าต่อมน้ำตาใหญ่ต่างหากล่ะคือเขาเคยมีการวิจัยกันนะครับว่าทำไมผู้หญิงเนี่ยเอะอะอะไรก็ร้องไห้น้ำตาไหลออกง่ายเหลือเกินแต่กลับกันผู้ชายเนี่ยแม้ว่าจะเจ็บปวดเท่าไหนก็ตามก็น้ำตาไม่เล็ดออกมาสักหยดเลยนะครับซึ่งสาเหตุที่แท้จริงแล้วก็ไม่ใช่ว่าเพราะว่าผู้ชายถึกกว่าผู้หญิงแต่อย่างใดหรอกนะครับแต่เป็นเพราะว่าต่อมน้ำตาของผู้หญิงเนี่ยมันจะมีลักษณะที่ใหญ่แล้วก็ยาวกว่า นอกจากนั้นก็ยังมีปฏิกิริยาที่ไวต่อเคมีมากกว่าต่อมน้ำตาของผู้ชายด้วยนะครับอย่างเช่นว่าไอการน้ำตาตื้นของผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะเกิดมาจากการที่ร่างกายของผู้หญิงมันมีฮอร์โมนซึ่งต้องผลิตนมเลี้ยงดูลูกนะ ที่ผลข้างเคียงของฮอร์โมนนั้นนะครับมันก็คือจะทำให้ต่อมน้ำตาผลิตน้ำตาออกมาเยอะด้วยเช่นกันดังนั้นพอมีอะไรไปสะกิดสะกิดมันนิดนึงนะครับต่อมน้ำตาก็แตกโบลออกมาแล้วครับแต่ถ้าว่ากลับกันกับผู้ชายที่มีน้ำตาน้อยนะครับพอพยายามจะบีบน้ำตาทีไรมันก็สามารถบีบออกมายากกว่าผู้หญิงนั่นเองและเอาจริงๆจากผลการทดลองวัดระดับความเครียดนะเขาก็ว่ากันว่าผู้หญิงนะครับเป็นเพศที่สามารถรับมือกับอารมณ์ความเครียดได้มากกว่าเพศชายอีกด้วยซึ่งนั่นเองมันก็เลยได้นำเรามาสู่เรื่องความลับของผู้หญิงในอันดับที่ 19 เลย กล้ามเนื้อของผู้หญิงมีความถึกกว่ากล้ามเนื้อผู้ชายคือถ้าหากจะมองกันหยาบๆว่าผู้ชายกับผู้หญิงเพศไหนแข็งแรงกว่ากันเนี่ยทุกคนก็คงจะต้องตอบว่าเป็นเพศชายอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะแบบแหมกล้ามใหญ่บึกบึนนำซ้ำยังมีแรงเยอะซะขนาดนั้นนะครับ แต่จากการวิจัยเรื่องกล้ามเนื้อเนี่ยเขากลับพบว่ากล้ามเนื้อของผู้หญิงนะครับมันมีคุณสมบัติบางอันที่ล้ำไปกว่ากล้ามเนื้อผู้ชายอีกตรงที่ว่ากล้ามเนื้อผู้หญิงนะครับจะมีความอึดยืดหยุ่นกว่าแล้วก็สามารถฟื้นตัวได้จากความเจ็บปวดเร็วกว่าผู้ชายนะครับนอกจากนั้นเองผู้หญิงก็ยังเป็นเพศที่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะไม่เหนื่อยเร็วเท่ากับผู้ชายด้วยคือหมายความว่าถ้าหากนำเอาผู้หญิงกับผู้ชายที่มีความสามารถเท่ากันมาออกแรงเท่าๆกันนะครับผู้หญิงเนี่ยก็จะถึกและทนกว่าผู้ชายนั่นเองที่สาเหตุว่าทำไมแม่ร่างกายผู้หญิงถึงได้ถึกเป็นหินแบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามันเกิดขึ้นมาจากการวิวัฒนาการของมนุษย์นั่นเองครับ ที่เพศหญิงส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเพศซึ่งต้องทำการคลอดบุตรแล้วก็ปกป้องดูแลลูกน้อยเธอใช่ไหมไม่ว่าจะตั้งท้องอยู่หรือว่าคลอดลูกออกมาแล้วเนี่ยก็ยังจะต้องดูแลลูกเลยดังนั้นนะครับมันก็เลยได้ทำให้ร่างกายของผู้หญิงเนี่ยได้พัฒนาให้มันกลายเป็นแบบเครื่องจักรที่มีความทนทานสูงมากกว่าผู้ชายนั่นแหละครับดังนั้นเองไอ้ข้อความโบราณที่เรามักจะได้ยินกันว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นเพศที่ตายยากนะครับมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่คนโบราณเขาได้มั่วๆขึ้นมาอย่างเดียวก็ได้นะฮะเพราะอันดับที่ 18 โดยเฉลี่ยแล้วนะครับอายุของผู้หญิงจริงๆเนี่ยก็จะมีมากกว่าเพศชายประมาณ 5-6 ปีเลยทีเดียวนะครับที่อันนี้หลายๆคนก็จะบอกว่าก็แง่ละสิก็ผู้หญิงเนี่ยมันเป็นเพศที่แบบใช้ชีวิตรักษาสุขภาพหรือไม่ก็บอกว่าผู้หญิงนะครับไม่ชอบไปใช้ชีวิตแบบสุ่มเสี่ยงผาดโผนเท่ากับผู้ชายผู้หญิงก็เลยตุยน้อยกว่าชายนั่นเองซึ่งถ้าจะมองแบบนั้นก็ใช่นะครับแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดครับเพราะว่าอันดับที่17อีกปัจจัยหนึ่งของการซึ่งผู้หญิงมีอายุยืนยาวกว่าผู้ชายนะครับนักวิทยาศาสตร์ก็ได้ไปพบมาว่ามันก็คือเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นอย่างภูมิคุ้มกันนั่นเองครับที่ว่ากันว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายของผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อโรคมากกว่าผู้ชายนะครับที่หนึ่งในเหตุผลนั้นก็มันอาจจะมาจากเรื่องที่ผู้หญิงต้องการป้องกันลูกของตัวเองในเวลาท้องอีกแล้วนั่นแหละก็คือเวลาตั้งครรภ์กว่าหลายๆเดือนใช่ไหมถ้าหากเป็นโรคอะไรขึ้นมาคุณแม่นะครับอาจจะไม่ตายแต่ว่าลูกอาจจะตายก็ได้ดังนั้นเองภูมิคุ้มกันก็เลยต้องพัฒนาตนเองให้มันแข็งแรงคูณ2ครับที่จะปกป้องลูกในท้องของคุณแม่ด้วยนั่นเองซึ่งอันดับที่16อันนี้เนี่ยมันก็มีคำแนะนำจากนักวิทยาศาสตร์อันหนึ่งด้วยว่าถ้าหากผู้หญิงคนไหนอยากจะมีภูมิคุ้มกันเยอะๆนะฮะก็ให้เธอนั้นเนี่ยไป โอโบจมะผู้ชายบ่อยๆด้วยเพราะนักวิทยาศาสตร์เขามีการค้นพบว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้หญิงได้เสร็จกิจจากโอโบจมะมานะครับภูมิคุ้มกันของร่างกายเธอเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอย่างน่าตื่นตาเลยทีเดียวที่อันนี้แอดก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการที่ร่างกายของสาวๆนั้นเนี่ยต้องเตรียมพร้อมกับการที่เธอจะมีบุตรหรือเปล่านะครับแต่ถึงกระนั้นก็ตามอันดับที่15ไอ้เรื่องการมีภูมิคุ้มกันเยอะๆเนี่ยมันก็เป็นดาบสองคมอยู่เหมือนกันนะเพราะมีบางครั้งนะครับเขาจะไปพบว่าภูมิคุ้มกันของผู้หญิงบางทีก็ทำงานดีเกินไปครับจนกระทั่งมันวกกลับมาทำร้ายร่างกายตัวเองซะงั้นคือเป็นโรคแพ้ภูมิอะไรว่าไปนะครับแต่ว่าอันดับที่14ไหนๆจะพูดถึงเรื่องอย่างว่ากันละแอดก็อยากจะขอพาเพื่อนๆมาแนะนำให้รู้จักกับอวัยวะหนึ่งที่มันได้สร้างความสุขให้กับผู้หญิงหน่อยละกันนะครับที่อันนี้ไม่ได้จะทะลึ่งนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวของความรู้จริงๆนะครับนั่นก็คืออวัยวะของผู้หญิงที่มีชื่อว่าคริตอลิสหรือว่าปุ่มกระสันนั่นเองที่แค่ชื่อเนี่ยก็น่าจะพอเดาได้แล้วนะว่ามันเป็นอวัยวะที่เอาไว้ใช้ทำหน้าที่อะไรก็คือทำให้กระเซากระสันนั่นแหละครับหน้าที่ของมันมีแค่นี้จริงๆซึ่งอวัยวะตรงนี้นะครับมันจะอยู่ประมาณเหนือของเวอร์กูบ้านะที่ถ้าหากใครซูมเข้าไปนะครับก็จะเห็นว่า ไอ้หน้าตาของปุ่มกระสันนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับแหนมของท่านชายเลยนะครับเพียงแค่เป็นแหนมเล็กๆห้อยๆมาเท่านั้นเองที่นั่นก็เพราะว่าอันดับที่13เอาจริงๆแล้วไอ้ปุ่มกระสันนี่กับแหนมของท่านชายนะครับมันก็คืออวัยวะเดียวกันนี่แหละที่ก็ได้ถูกให้กำเนิดมาตั้งแต่ตอนที่เราอยู่ในท้องแม่เลยนะครับเพียงแค่ว่าถ้าหากร่างกายคนไหนได้รับการพัฒนาให้เป็นท่านชายเนี่ยปุ่มกระสันอันนี้นะครับมันก็จะใหญ่ขึ้นถูกพัฒนาแปลงให้เป็นร่างสองจนกระทั่งกลายเป็นน้องแหนมนี่แหละครับแต่ถ้าหากว่าทารกคนไหนได้รับคำสั่งตั้งแต่ตอนอยู่ในครรภ์แม่ว่าให้พัฒนากายเป็นร่างของผู้หญิงนะครับ เจ้าปุ่มกระสันนี้เนี่ยก็จะยังคงเอาไว้เล็กๆเหมือนเดิม แล้วก็จะค่อยๆมีการขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นตอนที่ผู้หญิงได้แก่ตัวลงไปนะครับ ที่อันนี้มันก็จะไม่ใช่การแบบขยายจนงอกออกมาเป็นงวงได้แบบผู้ชายนะ แต่มันจะเป็นการขยายใหญ่ออกมาประมาณ 3-4 เท่าในตอนที่ผู้หญิงได้โตเต็มวัยนะครับ ที่อันดับ 12 สาเหตุซึ่งปุ่มกระสันจะต้องมาใหญ่ขึ้นตอนที่ผู้หญิงโตเต็มวัยเนี่ยก็เพราะเขาบอกว่ามันจะทำให้ผู้หญิงได้มีความรู้สึกพึงพอใจทางเพศมากขึ้นนะครับ คือจะถูกกระตุ้นได้ไวขึ้นว่างั้นเถอะ หรือถ้าจะพูดให้ฟังตามแบบภาษาวิทยาศาสตร์ก็คือ ร่างกายของมนุษย์นะครับได้พัฒนาให้ผู้หญิงเนี่ยมีความอยากที่จะสืบพงพันธุ์ต่อไปแฮชแท็กเพื่อความอยู่รอดของพงพันธุ์มนุษย์ ซึ่งความจริงอีกอย่างของอวัยวะส่วนนี้ก็คืออันดับที่ 11 จากการไปสำรวจมากับผู้หญิงกว่าหลากร้อยคนนะครับ กว่า 75% เนี่ยเธอก็บอกว่าการซึ่งพวกเธอได้ไปถึงสวรรค์ได้เนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นจากลีลาการโอโบจมะแต่อย่างใดนะครับทว่ามันเกิดขึ้นจากการที่เธอโดนกระตุ้นตรงปุ่มกระสันนี่มากกว่า และนอกจากปุ่มกระสันนี่แล้วนะครับอีกหนึ่งจุดที่ว่ากันว่าทำให้เธอสามารถไปถึงสวรรค์ได้เนี่ยก็คืออันดับ 10 ครับบริเวณจุกดอกบัวคู่นั่นเอง เพราะว่าเขาเคยมีการทดลองโดยการนำเอาสมองผู้หญิงเนี่ยมาสแกนแล้วก็กระตุ้นตรงดอกบัวคู่ดูนะครับแล้วก็พบว่าเวลาที่ตรงจุดยอดดอกบัวคู่โดนกระตุ้นเนี่ยสมองนะครับจะมีการตอบรับเช่นเดียวกับตอนที่พวกเธอได้โดนกระตุ้นตรงปุ่มกระสันเลย ดังนั้นเองนักวิทยาศาสตร์ก็เลยได้ให้ข้อสรุปว่าเวลาที่จะเล่นซุกซนอะไรเพื่อความสุขสูงสุดของผู้หญิงเนี่ยผู้บ่าวก็ต้องอย่าลืมสิ่งที่เรียกว่าดอกบัวคู่ด้วยนะครับนอกจากนั้นเองความลึกลับหนึ่งของดอกบัวคู่ที่แอดว่าผู้หญิงหลายๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละก็คือข้อ 9 ครับแทบจะไม่มีผู้หญิงคนไหนเลยที่มีดอกบัวคู่สองข้างเท่ากัน โดยว่ากันว่าข้างที่ใหญ่กว่านะครับก็มักจะเป็นข้างซ้ายซึ่งเหตุผลเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าทำไมนะแต่เอาจริงๆแล้วร่างกายของคนเราทั้งสองข้างเนี่ยมันก็ไม่เคยมีอะไรซึ่งเสมอกันอยู่แล้วนะอย่างเช่นเพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับว่าดวงตาของเราเนี่ยถ้ามองดีๆนะสองข้างมันจะมีขนาดไม่เท่ากันเลยนะครับที่ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนไม่เชื่อเนี่ยก็ให้ลองไปยืนที่หน้ากระจกดูครับแล้วก็ปิดหน้าตัวเองสลับกันสองข้างเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าหน้าของเราทั้งสองข้างนี้นะครับจะมีการแสดงอารมณ์สองแบบกันเลยหรือแม้กระทั่งท่านชายนะครับก็มักจะรู้ๆกันว่าจุดสองห้อยเนี่ยมันก็มีขนาดไม่เท่ากันหรอกนะครับซึ่งแอดว่าเรามาเผาๆกันกับเรื่องพวกนี้ดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะถูกหาว่าเป็นช่องจังไรไดอารี่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับอันดับที่8ครับ เพราะอีกเรื่องหนึ่งซึ่งทำให้สมองผู้หญิงรู้สึกพึงพอใจไม่แพ้กับการได้โอโบจมะกันเลยนะครับก็ว่ากันว่ามันคืออาหารครับคือจากการสแกนสมองอีกเช่นเคยเนี่ยแหละครับเขาก็ว่ากันว่าผู้หญิงนะครับเวลาที่เธอได้คิดถึงอาหารอร่อยๆหรือว่าได้กินของโปรดที่เธอชอบนะครับการทำงานของสมองเนี่ยก็จะฟินกันเยี่ยงราวกับที่เธอได้ขึ้นสวรรค์กันเลยทีเดียวที่อันนี้มันก็ทำให้น่าคิดนะว่าผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะสามารถอยู่ได้โดยไม่มีผู้ชายก็ได้ขอแค่มีอาหารที่ทำให้เธอแบบได้ดีใจก็พอนะแต่ว่าขออย่าให้เป็นเช่นนั้นเลยนะสงสารเหล่าผู้ชายผู้บ่าวตาดำๆเถอะและอันดับที่7 ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะไม่สามารถคอแข็งได้เท่ากับผู้บ่าวด้วย ที่อันนี้เองแอดก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องที่ผู้ชายควรภูมิใจหรือเปล่านะ แต่ก็เอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็มีที่มาที่ไปนะครับว่าทำไมผู้หญิงส่วนใหญ่ถึงได้คออ่อนมากกว่าผู้ชาย นั่นก็เพราะว่าในกระเพาะอาหารทั้งของเพศหญิงและเพศชายนะครับมันจะมีการผลิตเอนไซม์ที่ย่อยเอทานอลแอลกอฮอล์หรือว่าพวกเหล้าสุราเนี่ยออกมาได้ต่างกันครับ คือว่ากันว่าผู้หญิงนะครับจะมีเอนไซม์ในการย่อยแอลกอฮอล์เนี่ยน้อยกว่าครับก็เลยทำให้พอแอลกอฮอล์ย่อยไม่เสร็จเนี่ยมันก็เลยพุ่งเข้าไปในกระแสเลือดและทีนี้พอพุ่งเข้าไปกระแสเลือดก็เกิดอะไรขึ้นแล้วครับก็เมากันแอแงไงล่ะฮะและนอกจากนั้นเองอันดับ 6 ว่ากันว่าถ้าหากผู้หญิงได้เกิดอาการ hangover หรือเมาแอนะครับก็จะมีโอกาสฟื้นตัวยากกว่าผู้ชายด้วย เนื่องจากว่าในร่างกายของผู้หญิงโดยเฉลี่ยนะครับก็จะมีเปอร์เซ็นต์ของน้ำอยู่น้อยกว่าผู้ชายครับที่พอน้ำน้อยเสร็จปุ๊บใช่ไหมเปอร์เซ็นต์ของเหล้ามันก็เยอะขึ้นนั่นแหละครับก็เลยเมาแอแหลเลย แต่ถ้าว่าไอ้วิธีการแก้เรื่องนี้เนี่ยก็ทำได้ง่ายนิดเดียวครับก็คือดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆนั่นแหละครับ และนอกจากนั้นเองอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เพศชายนะครับได้แตกต่างกับเพศหญิงก็คือ อันดับที่ 5 ครับ ระบบนาฬิกาของร่างกาย ที่เพื่อนๆเชื่อหรือเปล่าครับว่า จากการทดลองในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเขามีการค้นพบว่าผู้หญิงนะครับจะมีนาฬิการ่างกายที่เร็วกว่าผู้ชายอยู่สักนิดนึงนะครับ คือผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะตื่นเร็วกว่า แล้วก็เข้านอนเร็วกว่าเพศบ่าว ที่สาเหตุก็ว่ากันว่ามันมาจากวิวัฒนาการของมนุษย์อีกแล้วครับ ที่พอเป็นครอบครัวแล้วใช่ไหมเพศหญิงเนี่ยก็เหมือนกับจะมีหน้าที่ต้องตื่นขึ้นมาเตรียมอาหารมาดูแลคุณลูกมาดูแลสามีในช่วงเช้า ก็เลยต้องทำให้เธอได้ตื่นขึ้นมาวนเช้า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 เรื่อยๆแล้วก็มันกลายเป็นฝังเข้าไปในยีนกันเลยทีเดียว หรืออาจจะเป็นเรื่องของการที่ผู้หญิงนะครับจะเป็นเพศซึ่งต้องตื่นมาดูแลลูกเวลาดึกบ่อยๆนะก็เลยทำให้ผู้หญิงนะครับมักจะมีอาการนอนไม่หลับมากกว่าผู้ชายนะครับ แต่แอดว่าเรื่องนี้แอดไม่รู้จะเชื่อได้สักเท่าไหร่นะเพราะว่าไอ้คนที่แอดรู้จักเองไม่ว่าจะเป็นน้องหรือเพื่อนผู้หญิงเนี่ยชี้เธอเหล่านั้นนะครับก็ตื่นหลังจากไก่โฮกันหมดเลยนะคือบางทีนะครับเรากินข้าวเที่ยงกันเสร็จแล้วเนี่ยนางยังไม่ตื่นเลย แล้วพอเวลาหลับทีนะครับก็หลับเป็นตายฮะเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ลุกเอาเป็นว่าเราไม่เอาเพื่อนมาเผากันละไปข้อต่อไปกันเลยดีกว่าครับกับอันดับที่ 4 ที่อันนี้เนี่ยมันก็ยังมีอีกหนึ่งการทดลองที่แอดไปอ่านมาแล้วก็น่าสนใจเหมือนกัน แต่ก็ไม่เห็นด้วยนะครับ ก็คือนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขามีการนำเอาทั้งเด็กชายและเด็กหญิงที่ยังไม่รู้เรื่องเนี่ยมาทดลองให้จ้องภาพครับระหว่างภาพหน้าคนกับภาพแมงมุม แล้วก็พบว่าเด็กส่วนใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะครับจะมีการจ้องภาพแมงมุมเยอะกว่า ส่วนเด็กชายเนี่ยก็จะมีการจ้องสองอย่างนี้เท่ากันนะครับหรือว่าไม่สนใจเลย ซึ่งอันนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ก็มีการตีความจากปรากฏการณ์ที่เขาได้เห็นว่า สมองของทั้งสองเพศนะครับจะมีการพัฒนารับรู้ในสิ่งอันตรายต่างกัน คือผู้หญิงเนี่ยจะสามารถแยกแยะได้ว่าสิ่งไหนอันตรายและควรอยู่ห่างมากกว่าผู้ชายครับ พวกเขาเนี่ยก็เลยมองไปที่แมงมุมแล้วก็แบบหยีหยะแหยงกลัวอะไรเงี้ย แต่ถ้าว่ากลับกันครับผู้ชายเนี่ยกลับไม่แคร์อะไรเลย โดยไอ้กลไกซึ่งผู้หญิงต้องป้องกันตัวว่ามันจะมีอันตรายอะไรเข้ามานะครับก็เนื่องจากว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นเพศที่ต้องท้องไงแล้วก็มีลูกใช่ไหมที่พอถ้าหากโดนแมงมุมกัดเข้าไปเนี่ยบางทีตัวเธออาจจะไม่เป็นไรแต่ลูกเธอนะครับก็อาจจะตายได้นะครับหญิงก็เลยต้องวิวัฒนาการสัญชาตญาณในการระวังตัวให้มากกว่าปกติ ซึ่งอันนี้แอดก็ว่ามันโยงมากเกินไปนะครับเอาเป็นว่าเรามากับข้อต่อมากันเลยดีกว่าอันดับ3ครับ เวอร์กูบ้าของผู้หญิงนั้นมีความน่ากลัวมากกว่าที่เราคิด คืออันนี้เราจะไม่หลุดจากเรื่องจังไรได้จริงๆใช่ไหมเนี่ย แต่ก็เอาเป็นว่ามันเป็นเพื่อการศึกษานะครับ เพื่อการศึกษา ที่สาเหตุซึ่งว่าทำไมนักวิทยาศาสตร์ถึงบอกว่าเวอร์กูบ้าผู้หญิงมีความอันตรายกว่าที่เราคิดนะครับ ก็คือเขามีการไปตรวจดูกรดด่างที่มันอยู่ในเวอร์กูบ้านะ แล้วก็พบว่าค่าความเป็นกรดที่อยู่ในนั้นนะครับ มันมากไปถึง pH 4.5 เลย หรือถ้าจะเทียบให้เห็นภาพก็คือ ความเปรี้ยวของตรงนั้นนะครับ มันเปรี้ยวแรงพอๆกับไวน์หรือกาแฟเลยแหมพูดซะเห็นภาพเลยทีเดียว ซึ่งสาเหตุว่าทำไมเวอร์กูบ้ามันถึงต้องเปรี้ยวขนาดนั้นนะครับ ก็ว่ากันว่ามันมาจากระบบร่างกายของผู้หญิงเนี่ยที่พวกเธอนะครับจำเป็นจะต้องป้องกันเชื้อโรคจุลินทรีย์อะไรต่างๆ เวลาที่มันจะเข้าไปตรงนั้นแล้วก็อาจจะไปยึดครองเวอร์กูบ้าของผู้หญิงมาเป็นเคหสถานของเหล่าเชื้อโรคจุลินทรีย์นะครับ แต่ถ้าว่าอันดับ 2 ก็ใช่ว่าจุลินทรีย์ทุกตัวจะแพ้กับความเป็นกรดซึ่งมีค่ามากมายขนาดนั้นนะครับ เพราะมันก็จะมีสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่สามารถเข้าไปอาศัยอยู่ในนั้นได้เช่นกันครับ อย่างเช่นพวกจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสหรือที่อยู่ในยาคูนั่นแหละ ฟังคลิปนี้จบแล้วกินของไม่ลงไปกี่อย่างกันแล้วเนี่ย พวกมันนะครับก็ว่ากันว่าจะอยู่ในเวอร์กูบ้าของผู้หญิงนี่แหละ เนื่องจากว่ามันมีสภาพที่เหมาะสมต่อการเข้าไปอยู่ของจุลินทรีย์ชนิดนี้มากนะครับ แต่ว่าก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าไอแลคโตบาซิลลัสพวกนี้เนี่ยจะไปทำร้ายอะไร กลับกันครับ พวกนี้เนี่ยพอมันเข้าไปอยู่แล้ว ก็ยังทำหน้าที่ในการช่วยปกป้องน้องสาวของเหล่าผู้หญิงทั้งหลายแหล่ได้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าไอจุลินทรีย์เหล่านี้เนี่ยมันก็จะไปจับเอาพวกเชื้อโรคแล้วก็จุลินทรีย์ร้ายแรงต่างๆ มาทำลายครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยแอดก็คิดว่าหลายๆ คนคงจะสงสัยขึ้นมานิดนึงแล้วแหละว่า ถ้าหากว่าเวอร์กูบ้ามันเป็นกรดซะขนาดนี้แล้วเวลาที่อสุจีหรือว่านักว่ายน้ำของผู้ชายได้เข้าไปแล้วมันไม่ตายห่าตายเหวกันหมดเหรอ ก็ต้องบอกว่าอันดับหนึ่งมันก็ตายจริงๆแหละครับ แล้วก็ตายมากด้วยฮะ ซึ่งนั่นเองดาบสองคมเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือถ้าหากเวอร์กูบ้าผู้หญิงคนไหนเป็นกรดแล้วป้องกันไอเชื้อโรคจุลินทรีย์เหล่านี้มากเกินไปนะครับ มันก็อาจจะทำให้ไปฆ่าน้องนักว่ายน้ำต่างๆ หมดด้วย แล้วก็ทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นผู้หญิงที่มีบุตรยากด้วยนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นวิธีการวิเคราะห์อะไรของแพทย์เขาไปนะ ดังนั้นเองเราหลาย ๆ คนที่ได้เกิดมานะครับก็ควรจะดีใจนะว่าเราเนี่ยเป็นนักไตรกีฬานะครับ คือแหมนอกจากจะว่ายน้ำแข่งกับพี่น้องเราชนะมาได้นะครับ เรายังต้องว่ายผ่านบ่อกรดอีกแน่ที่ถ้าหากใครอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอสุจีหรือว่านักว่ายน้ำของผู้ชายนะครับแอดก็มีทำคลิปให้แล้วอยู่ในลิงก์ด้านล่างเลยเด้อหรือถ้ามีเรื่องเด็ด ๆ อะไรอยากจะแนะนำให้แอดเล่านะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้ข้างล่างเช่นกันเด้อแล้วก็อย่าลืมติด #FNDiary เล่าเรื่องด้วยนะครับผม และวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยแล้วเนอะบ๊ายบาย